ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วย นายแพทย์ธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ร่วมเป็นประธานเปิดโครงการ ระบบปฏิบัติการตัดตอนวงจรโควิด สิบเก้า หยุดความชะงักงัน สู่การกักตัวอย่างมีรายได้ ซึ่งเป็นโครงการร่วมกับแพนราชเทวีกรุ๊ป ภาคเอกชน และภาคประชาชนได้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม เพื่อใช้ระบบป้องกันโควิด สิบเก้า แบบดิจิทัล ระบบปฏิบัติการดังกล่าว คือระบบสอบสวนโรคผู้ติดเชื้อผ่านโทรศัพท์มือถือเพื่อสร้างไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ย้อนหลัง สิบสี่ วัน โดยจะมีการแจ้งเตือนผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงของผู้ติดเชื้อด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส อัตโนมัติ โดยมีอสมทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสต ติดตามอาการผู้เสี่ยงสูงที่ต้องกักกันตน ให้รายงานอุณหภูมิร่างกายอาการผิดปกติตลอดระยะเวลา สิบสี่ วันที่กักตนผ่านระบบดิจิทัล ซึ่งระบบปฏิบัติการนี้สามารถให้บริการได้ทั้ง สาม ภาษาเพื่อรองรับประชาชนหลากหลายกลุ่มอีกด้วย
คือจากโครงการชุมชนวิถีใหม่นะครับ ตัดตอนโควิด สิบเก้า ของกรมสุขภาพบริการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพอเราได้ทราบว่า ได้มีโปรแกรมเอาดิจิทัลแพลตฟอร์มเข้ามาใช้ให้กับประชาชน แล้วก็ได้ผลดีนะฮะ หลายๆชุมชนเนี่ยนำไปใช้และสามารถป้องกันตัวเองได้ดี ก็พบว่าในช่วงที่มีการระบาดของโควิดที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดก็มีสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันการกักตัวเนี่ยก็จะต้องมีจำนวนปริมาณที่สูงขึ้นทั้งผู้ที่ได้รับเชื้อโควิดและผู้ที่อยู่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด ทางแพนเองเนี่ยเราได้พัฒนาแพลตฟอร์มเราเรียกว่าดูดี e-commerce platform ขึ้นมาในการขายธุรกิจออนไลน์ผ่านทาง Facebook นะฮะแล้วก็พบว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ผลค่อนข้างจะดีเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถวิเคราะห์สามารถชี้จุดอ่อนจุดแข็งของการทำธุรกิจออนไลน์ได้แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ดีก็เลยคิดว่าในระหว่างที่ประชาชนกักตัวเนี่ยเขาก็จะขาดรายได้แล้วก็เหงาอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็น่าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวก็เลยมีการนำเสนอทางกรมว่าถ้าเราสามารถมีส่วนช่วย contribute ด้วยเอาสินค้าที่ดีและมีประโยชน์จากเครือของเราคือแพนราชเทวีกรุ๊ปเนี่ยจะมีแพน Cosmetic Product มีราชเทวีคลินิกมีแพนคลินิกซึ่งมี Product เป็นหลายร้อยตัวนะฮะแล้ว Product พวกนี้นะก็เป็นเรื่องความงามและสุขภาพอยู่แล้วซึ่งมีราคาไม่แพงซึ่งทางกรมก็เลยพิจารณาว่าเออเห็นชอบด้วยว่าถ้าเราสามารถนำแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมาสอนให้กับประชาชนได้ใช้เป็น แล้วก็ได้ขายสินค้าเป็น แล้วก็จะได้ผลตอบแทนในการทำงานในการขายของด้วยเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีทุกๆฝ่าย ก็เลยได้มีความสนใจที่เข้ามาร่วมสนับสนุนโครงการนี้นะฮะ โดยแพลตฟอร์มที่เรา success มาแล้วเนี่ยนำมาให้ประชาชนทุกทุกคนได้ลองใช้ เพราะถ้าทำขายไปแล้วระดับหนึ่งเนี่ยถ้าทำได้ดีหรือประชาชนในชุมชนหรืออสมเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยเขาสามารถเอา สินค้าชุมชนของเขาเอง มาขายของผ่านออนไลน์โดยใช้แพลตฟอร์มของเราได้ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ที่เราคาดหวังว่าเออนี่คือส่วนที่เราสามารถ contribute ให้กับสังคมเราได้นะครับ โดยใช้แพลตฟอร์มที่มีประโยชน์ของเรานะฮะแล้วก็ ในการทำธุรกิจออนไลน์ผ่าน Facebook อ่ะหลายๆคนก็คงจะทราบว่า Facebook เนี่ยเป็นออนไลน์ที่ประชาชนคนไทยนิยมนะฮะมีสมาชิกอยู่ตั้ง สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านคน เชื่อว่าทุกคนนี่มี Facebook อยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็จะไถๆเพื่อจะดูแฟนคลับติดต่อพี่น้องตัวเอง ถ้าสามารถเอาตรงนี้ให้มาเป็นประโยชน์ในการขายของได้เดี๋ยว คุณก็สามารถมันก็จะมีการ boost post เวลาทำโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยเราก็จะมีคอนเทนต์ของ Product ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้เขานำสามารถไปโพสต์ได้ แล้วก็เงินทุนเนี่ยเราได้ตั้ง budget ไว้ที่จะเอาเงินทุนสนับสนุนให้กับอสมและชุมชนประมาณ ห้า ล้านบาท เพื่อให้แต่ละชุมชนซึ่งมีอยู่ประมาณการเริ่มต้นเนี่ยประมาณพันชุมชนเนี่ยนำไปหมุนเวียนแต่ละชุมชน เพื่อเอาสินค้าไปโพสต์ on Facebook แล้วก็ boost post แต่ละวันเนี่ยบางที boost post อาจจะเริ่มจาก สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท พัน บาทเนี่ยเป็นทุนหมุนเวียนพอเขาโพสต์ไปอาทิตย์หนึ่งขายของกลับได้เงินก็จะหมุนเวียนกลับมาหาเขาในการทำธุรกิจอันนี้ได้ไปอย่างต่อเนื่อง โดยที่ประชาชนเองหรืออสมเองเนี่ย ไม่ต้องเอาเงินของตัวเองลงทุนเอง แต่ก็จะมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทำไปแล้วเกิดประสบการณ์และประสบผลสำเร็จเนี่ยบางชุมชนหรือบางบางอสมสนใจจะทำธุรกิจของตัวเองโดยการลงทุนของตัวเองก็ได้นะฮะพอทำเป็นแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งเราก็ยินดีให้ความสนับสนุนนะครับ อันนี้คือเป้าหมาย ตอบว่าณวันนี้ตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้ว่าประชาชนจะมีศักยภาพได้แค่ไหน เพราะว่าหลังจากเข้ามาลงทะเบียนถ้าสนใจแล้วเนี่ยเราจะมีcoaching training ในการใช้โปรแกรม training ในการกรอกข้อมูล training ในการโพสต์ training ในการ boost training ในการในการดูเรื่องระบบโลจิสติกตอบปัญหากับลูกค้า ซึ่งเราจะทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันต้องมีการสกรีนพอ train แล้วสมมติร้อยคนอาจจะทำได้จริงๆ เหลือ ยี่สิบ คน สามสิบ คนก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนั้น ก็ทำไปเรียนไปพัฒนาไปแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆ คาดว่า สาม เดือนแรกเนี่ยน่าจะรู้ผลว่า output เป็นยังไงต้องปรับกลยุทธ์อะไรกันบ้าง ใครที่สนใจนะครับ ประชาชนอสม ผู้ที่ถูกกักตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งหรือผู้ที่สัมผัสคนใกล้ชิดกับที่ติดเชื้อโควิด สามารถนำแพลตฟอร์มอันนี้เนี่ยเข้าสมัครเข้ามาได้จากผ่าน คิว อาร์ Code นะฮะซึ่งเรามีใบปลิวมีเว็บไซต์อยู่ใน ดูดี อีคอมเมิร์ซ ดอท คอม นะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดดูรายละเอียดได้ และบริษัทห้างธุรกิจอะไรที่สนใจจะมี Product เข้ามาให้ประชาชนในชุมชนของอสมเนี่ยมาขายเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนเข้ามาใช้แพลตฟอร์มเราได้นะครับโดยที่ปกติเนี่ยต้นทุนในการทำแพลตฟอร์มอันนี้เนี่ยเราหักที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโปรแกรมอันนี้เนี่ยจะคิดแค่ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ที่ได้จากสินค้าธุรกิจอื่นๆที่เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยไม่ได้เอาเงินไปไหนนะครับก็คือจะเอาเงินที่ได้เนี่ยฮะใส่กลับเข้าไปในชุมชนเป็นเงินทุนหมุนเวียนอีกต่อไปครับก็ขอเชิญชวนทั้งประชาชนอสม ผู้กักตัวผู้ไม่ได้กักตัวทั่วๆไปรวมทั้งธุรกิจเอกชนที่สนใจจะเข้ามาร่วมโปรแกรมนี้นะครับสมัครเข้ามาได้ร่วมกันช่วยสังคมเราด้วยกันนะครับขอบคุณครับ